สวัสดีครับ ผมนบนะครับ สายฝุ่น ชาแนล นะครับผม พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์นะครับสิขึ้น สิขึ้นภูไปแจกของขวัญเด็กนะครับ ไปแจก ดินสอปากกายางลบ อุปกรณ์การเรียนนะครับกำลังที่เอาไปแจกเด็กนะครับ เดี๋ยวโปรดติดตามนะครับ แพ็คใส่ถุงนะครับผม ใส่ถุงนะครับ กดแล้วเจ็บ เดี๋ยว กดด้วยกันไหม ปากกายางลบนะครับ ดินสอนะครับ อันนี้ใส่แน่แล้วมั้ย ครบไหมครับ
ขอบคุณ นายสิบตำรวจนพรัตน์คุ้มทองดีนะครับ ที่สนับสนุน งบประมาณซื้ออุปกรณ์การเรียนให้น้องๆโรงเรียนบ้านตาดลินทองนะครับ โครงการ คนแปลกหน้า จิตอาสาพาปันสุขนะครับ ที่จัดขึ้นโรงเรียนตาดลินทองนะครับจิตอาสาภูเขียวเราจะไปร่วมนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนบนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ บริจาคของมาช่วยเหลือนะครับ ที่ว่าจะเอาไปบริจาคอยู่โรงเรียนนะครับบ้านตาดดินทองนะครับ วันนี้มีขนมมีนมนะครับ ขอบคุณทีมงานนะครับ ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ ที่ เอาของขนมอะไรมาให้นะครับ เยอะแยะนะครับ พรุ่งนี้ชวนเพื่อนสมาชิกนะครับ จะขึ้นเอ็ดโมงนะครับ หรือว่าสิบมาก่อนก็ได้นะครับผม นะครับหัวหน้าครับผมหัวหน้าครับ สวัสดีครับ ต่อจากคลิปเมื่อวานนี้นะครับ ผมที่ว่าที่ไป เอาของไปแจกอยู่ โรงเรียนตาดดินทองนะครับกำลัง เตรียมตัวกันนะครับ ผมกำลังขนของขึ้นรถนะครับกำลังจะเดินออกจาก หมู่บ้านนะครับ ผมเดินทางไป พ่อมูอยู่
จากไอ้โนไม้เข่ง
ภูเขียวนะครับ ผม ไปเตรียมตัวกันที่พูดอีกนะ ขนของขึ้นรถนะครับ ผม ติดตามตอนต่อไปครับ นี่ครับ เริ่มขนของกันขึ้นรถแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอทีมงานนะครับ
เอาถุงเอาถุงเอาถุงของกินใส่ใส่ในในต้อง อันนี้ขายไม่หมดเนี่ย
อันนี้คนสวยครับคนสวยช่องครับ
โอ้
ไม่ยังครับไม่ยัง
เจ้าบุราครับเนี่ย
โอ้ดีแล้วครับของแซ่บครับผม
เจ้าบุราครับไปนี่มาขายกินน้ำวงนี้ไหม
โอ้ยเอาไปกินเอาไปกิน นี่นะครับมาถึงทางขึ้นนะครับผมทางก็ยากลำบากนะครับ แต่ว่ารถเขามาหลายคันนะครับ สิเที่ยวขึ้นไปคันละไอ เที่ยวละคันนะครับผม นี่ครับหัวหน้าจอนเรามาถึงก่อนเพื่อนครับ
วัน วันมาขอทุนมันแน่
เอ้า
ดูดิญาติเจอหน่วยละพัน
ก็ขอเพิ่นไว้แล้วขอเพิ่นไว้นะครับ วันนี้เรามากับพระเอกหมอลำนะครับผมวันละสามนะครับรถนี้รถทีมงานเรานะครับ เราจะขึ้นเลยนะครับอ่ะขึ้น ขึ้นเลยครับขึ้นเลย อันนี้แรงกว่าเพื่อนนะครับ เอาขึ้นไปคันแรกนะครับผม คันที่สองครับ คันที่สามนะครับ ตะวันขึ้นเลย ที่สามนะครับขึ้นแล้วครับ เดินทางปลอดภัยครับ เดินทางปลอดภัยครับ นี่เขามาฮอดจุดมองให้อาหารลิงนะครับผม แต่วันนี้เรามาสายนะครับ เปิดหน้าได้นางเอกช่อง เมื่อนี้เรามาเฮ็ดช่องพร้อมนะครับกับช่องช่องช่องอะไรนะครับ เออน้ำเพชรชาแนลนะครับผมสายฝุ่นชาแนลนะครับผม นี่ครับเรามาทำคลิปรวมกันนะครับ หัวหน้าเพิ่นจมแล้วนะครับผม มื่อนี้เอามาเอาพ่อลิงนะครับผม ก็เราจะเดินทางนะครับ เราขึ้นมาจากทางตรงนี้นะครับ สันอยู่นะครับผม โยนไปเลยโยนไปเลย อันนี้บ่ไหลนะครับลิงบ่ไหล นี่ครับกำลังจะเดินมาเอานะครับ ขออนุญาตถ่ายนะ
ปากนี้เนาะแต่กูก็บ่ได้กิน
เป็นลิงป่านะครับ
แซ่บบ่ แซ่บบ่
หนอไม่เท่าไหร่ไม่หวานเฮ้ยมาอีกแล้วตัวหนึ่ง
สองสาม
สองสามอยู่นะครับกำลังเดิน
เร็วมาเร็ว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 
ข้ามทาง เป็นร้อย แมน เยอะอยู่ครับ นี่นะครับเขาตัดภาพมาถึง โรงเรียนโรงเรียนแล้วนะครับผม นี่ลูกสาวก็มาด้วยครับ สวัสดีค่ะนายลูกสวัสดีค่ะ นี่นะครับโรงเรียนนะครับ โรงเรียนตาดลิ้นทองนะครับผมตาดลิ้นทองนะครับ มากับทีมงานนะครับเป็นสนามนะครับ เป็นโรงเรียนอยู่เทิงเขานะครับผม เขาจะเอาพวกดินสอสมุดปากกายางลบเนี่ยครับขนมนมเนยนะครับมาแกะ เป็นตุ๊กตาเป็นนี้อย่างนี้นะครับผม นี่วันนี้เราพาสาวๆมาเยอะนะครับ อันนี้เป็นพระเอกเลยนะครับผมพระเอกในช่องนะครับผมสวัสดีครับน้อยลูกสวัสดีครับ นี่ครับมาเจอช่างภาพเขาเมารถครับผม เมารถครับเมารถ อะไรอะไรครับอะไร
เดินหน้าครับ
นี่นะครับถอยรถเบิ้งนะครับเกือบตกครับ เอ้าลงไปยังล่ะ
บอกขาเขาเกียร์ดิ
โอเค
ว่ามันไม่สิหยับ มันไม่สิเอาลง
น้ำขังรถ
อ๋อเขาขึ้นรถไม่ได้ผมนึกว่ารถจะขึ้นไม่ได้นะครับ
แล้วว่ามันรถสิขึ้นบ่ได้เนาะ
สวัสดีค่ะเมารถปะครับเมารถปะ
ว่าให้ได้กินค่ะ
อ๋อ
เนาะ
สวัสดีครับพวกเราก็ได้มาถึงโรงเรียนนะครับบ้านตาดลิ้นทองแล้วนะครับผม ก็จะมามอบของให้ผอ.แล้วนะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกนะครับที่ร่วมเดินทาง ตอนนี้กำลังจะเอาของไปเก็บนะครับผม ช่วงบ่ายนะครับเราได้ร่วมแข่งขันสนุกสนานเตะฟุตบอลกับเด็กนักเรียนนะครับพวกเราชาว ทีมงานนะครับสายฝุ่น ชาแนล นะครับผมร่วม แข่งขันกีฬาเตะฟุตบอล อย่างสนุกสนานกันเลยนะครับผม